สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารสาระดีๆมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับกับความคืบหน้าการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาทนะครับซึ่งภาคประชาชนได้ร่วมกันยื่นร่างกฎหมายนะครับเพื่อให้ยกเลิกแบบเดิมแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็ให้มาแจกแบบทั่วหน้าทุกคนนะครับซึ่งคนที่มีส่วนในการผลักดันบำนาญ สามพัน บาทอีกคนนะครับก็คือคุณนิมิตเทียมอุดมเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะครับที่เรียกร้องมาโดยตลอดว่าเงินเบี้ยยังชีพที่รัฐบาลแจกให้กับผู้สูงอายุนะครับทุกเดือนเดือนละหกร้อยบาทนั้นนะครับมันพอกินในหนึ่งเดือนจริงหรือนะครับซึ่งก็ตกวันละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเรื่องนี้เองก็ทำให้คุณนิมิตจึงร่วมกับภาคประชาชนกลุ่มอื่นนะครับยื่นหนังสือต่อรัฐบาลเพื่อไทยให้เพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นเดือนละ สามพัน บาทนะครับแล้วก็บางท่านยังได้เรียกร้องไปอีกนะครับว่างบประมาณในปัจจุบันนะครับที่มีอยู่นะครับสามารถเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้เลยอีกด้วยนะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับก็สามารถเพิ่มเงินได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทพอกินหนึ่งเดือนจริงหรือนะครับจึงเป็นที่มาของการเคลื่อนไหวสวัสดิการเงินคนวัยเกษียณ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับจากปัจจุบันเบี้ยยังชีพรับอยู่หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะอะไรต้องขับเคลื่อนนะครับขณะที่ภาคประชาชนล่ารายชื่อตั้งกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาตินะครับขอแรงสนับสนุนจากรัฐบาลโดยชี้นะครับว่าแก่ตัวไปไม่มีลูกหลานเงินสวัสดิการของรัฐจะเพียงพอจริงหรือเกษียณแล้วแต่ยังมีหนี้ยังต้องกินต้องใช้ต้องหารายได้ทางไหนสังคมผู้สูงอายุแต่เงินค่าครองชีพคนชรากลับไม่เพียงพอจะทำอย่างไรต่อไปนะครับซึ่งตัวอย่างคำถามของคนวัยทำงานในอีกไม่กี่ปีนะครับไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าต้องกลายเป็นผู้เกษียณแต่เกิดข้อกังวลว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่รัฐบาลให้นะครับตั้งแต่ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนในแต่ละช่วงอายุจะเพียงพอจริงหรือนะครับส่วนกรณีเงินชราภาพกองทุนประกันสังคมนะครับเป็นเงินออมของผู้ประกันตนกับบริษัทผู้ประกอบการแต่รัฐไม่ได้อุดหนุนจึงถูกตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่รัฐจะให้ความสำคัญกับสวัสดิการพื้นฐานโดยเฉพาะเงินบำนาญชราภาพนะครับให้กับคนไทยทุกคนทุกสิทธิ์หรือมีการเรียกร้องนะครับเงินกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาตินั่นเองนะครับซึ่งในการผลักดันเงินบำนาญพื้นฐานนะครับก็มาจากแนวคิดที่ว่าทุกคนควรมีสิทธิ์ได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างทั่วหน้าทุกคนนะครับไม่จำกัดว่าคนนี้บัตรทองข้าราชการหรือประกันสังคมนะครับโดยพื้นฐานต้องให้พวกเขาเมื่อแก่ชรานะครับเบื้องต้นเราตั้งกรอบไว้ที่ สามพัน บาทต่อเดือนนำมาจากการคำนวณเส้นความยากจนของสภาพัฒน์ซึ่งตัวเลขนี้ยังมีการศึกษาในเวทีเปิดงานวิจัยโครงการศึกษาความเป็นไปได้นะครับของการจัดตั้งกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติซึ่งจัดขึ้นนะครับว่างบประมาณกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติปีละ สี่แสนล้านบาทนะครับจะส่งผลให้ จี ดี พี โตถึง สี่จุด หนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจถึง เจ็ดแสนล้านบาทใน ห้า ปีนะครับก็เป็นคำแถลงของนายนิมิตเทียมอุดมนะครับในฐานะผู้ขับเคลื่อนการจัดตั้งกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาตินะครับ โดยนายนิมิตเทียมอุดมนะครับได้ชี้แจงถึงการผลักดันเรื่องดังกล่าวนะครับสืบเนื่องจากประเด็นเงินบำนาญถ้วนหน้านะครับมีการผลักดันมาก่อนหน้านี้แต่ดูเหมือนว่าภาครัฐยังไม่มีการสนับสนุนมากพอนะครับทำให้กองทุนนี้ยังไม่ถึงฝั่งฝันนะครับทั้งที่เป็นสวัสดิการพื้นฐานที่คนทำงานทุกคนจะได้รับเมื่อเกษียณอายุนะครับยิ่งเบี้ยยังชีพคนชราที่ได้รับอยู่ทุกวันนี้ก็คือ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือนไม่เพียงพอต่อการจับจ่ายใช้สอยอย่างแน่นอนนะครับนายนิมิตก็ยังเล่าที่มาจากการผลักดันเรื่องหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้ามาโดยตลอดนะครับซึ่งตอบโจทย์เรื่องสุขภาพแต่เรื่องอื่นๆเรายังพบว่ายังเป็นปัญหานะครับอย่างคนอายุ หกสิบ ปีโจทย์ใหญ่ก็คือพวกเขาไม่มีรายได้นะครับเขาจะอยู่อย่างไรกับเบี้ยยังชีพหกร้อยบาทจึงคิดว่าควรขยับขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เกิดหลักประกันรายได้นะครับโดยเอาเกณฑ์เส้นความยากจนของสำนักงานสภาพัฒน์เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโดยระบุว่าคนจะอยู่อย่างไม่ยากลำบากในแต่ละเดือนควรมีเงินประมาณ สองพันแปดร้อย บาทเราจึงคิดว่าเบี้ยยังชีพที่รัฐบาลจ่ายให้แก่คนสูงอายุทุกคนนะครับซึ่งไม่เคยขยับขึ้นมานานจะมีกลไกใดมาช่วยมากกว่านี้จึงคิดว่าถึงเวลาต้องแก้ไขนะครับแล้วก็ต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาเฉพาะหนึ่งชุดจากเดิมคณะกรรมการที่อยู่ในพรบผู้สูงอายุนะครับซึ่งดูแลเรื่องไม่ตอบโจทย์อย่างแท้จริงนะครับอีกทั้งยังเป็นกลไกทางการเมืองนะครับแม้จะมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.เป็นผู้ดูแลแต่ก็จะขึ้นอยู่กับนโยบายของพรรคนโยบายรัฐบาลว่าจะเอาอย่างไรนะครับโดยในสมัยคุณชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับจ่ายเบี้ยยังชีพคนชราแค่สามร้อยบาทต่อเดือนและมาเพิ่มในสมัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับเพิ่มจากเดิมสามร้อยบาทเป็นห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนแต่ก็ยังจ่ายเฉพาะคนจนนะครับจึงมีการขับเคลื่อนตอนสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกว่าควรมีพรบบำนาญพื้นฐานแห่งชาตินะครับก็มีการระดมรายชื่อแต่รัฐบาลขณะนั้นไม่เอานะครับแต่เห็นว่าควรไปทำกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชนะครับโดยชวนให้คนไทยนะครับออมเงินแทนเงินจะได้หกร้อยบาทแต่ต้องออมตั้งแต่อายุสิบห้าปีพอเขาทำงานมีสิทธิประกันสังคมก็ไม่ได้ออมอยู่ดีนะครับเพราะรัฐมองซ้ำซ้อนพวกเราก็พยายามขับเคลื่อนโดยคุณอภิสิทธิ์ก็มีการขับเคลื่อนบ้างนะครับจากให้คนจนก็เป็นทุกคนมีสิทธิ์ออมนะครับ ซึ่งทางเครือข่ายก็ยังไม่ยอมแพ้เพราะมองว่าเงินบำนาญควรได้แบบถ้วนหน้านะครับก็มีการเคลื่อนไหวมาโดยตลอดแต่มาหยุดช่วงในสมัยมีคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะครับทำให้ต้องหยุดการเคลื่อนไหว จนกระทั่งเกิดสภาขึ้นในปี สองห้าหกสอง เครือข่ายได้ขับเคลื่อนอีกครั้งว่าควรแก้ไขกฎหมายผู้สูงอายุตรงนี้ให้เป็นพรบบำนาญพื้นฐานแห่งชาติและควรมีคณะกรรมการเฉพาะนะครับเนื่องจากงบประมาณต้องใช้ปีราวละ สี่แสนล้านบาทครอบคลุมสูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้คนละ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับซึ่งคุณนิมิตเทียมอุดมนะครับก็ให้เหตุผลนะครับว่าเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาทต่อเดือนตกวันละ ยี่สิบ บาทไม่เพียงพอนะครับใช้จ่ายในแต่ละเดือนในหนึ่งเดือนอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องผลักดันให้ผู้สูงอายุได้เดือนละ สามพัน บาทนะครับด้านคุณนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์เครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับก็ได้เรียกร้องไปยังรัฐบาลเพื่อไทยอีกนะครับว่าควรเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุนะครับเป็นคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้เลยนะครับแล้วก็สามารถทำได้ทันทีอีกด้วยนะครับเพราะว่างบประมาณนะครับมีอยู่แล้วนะครับโดยคุณนิติรัตน์ได้ย้ำนะครับว่างบประมาณที่รัฐบาลมีอยู่ในปัจจุบันนะครับสามารถนำมาใช้ได้ทันทีในการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดแรกก็คือ อาจจะปรับจาก หกร้อย ถึง หนึ่งพัน นะครับเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ทันทีซึ่งต้องอาศัยความกล้าหาญของรัฐบาลเพื่อไทยนะครับเครือข่ายภาคประชาชนนายนิมิตเทียมอุดมและนายนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์เรียกร้องไปยังรัฐบาลเพื่อไทยนะครับควรเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้เลยนะครับโดยให้เหตุผลนะครับว่าการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั้นสามารถทำได้ทันทีเพราะว่างบประมาณมีอยู่แล้วนะครับแค่จัดสรรงบประมาณใหม่แค่นั้นเองและควรที่จะมีบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาทนะครับซึ่งรัฐบาลก็มีหน้าที่ดูแลประชาชนนะครับโดยทั้งสองท่านได้ชี้แจงว่าเงินเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ได้รับอยู่ หกร้อย บาทไม่พอกินพอใช้ในหนึ่งเดือนอย่างแน่นอนนะครับถ้าหารออกมาก็ตกวันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นซึ่งเงินวันละ ยี่สิบ บาทไม่สามารถอยู่ได้ในหนึ่งวันอย่างแน่นอนดังนั้นรัฐบาลเพื่อไทยก็ควรที่จะพิจารณาเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทหรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพราะว่างบประมาณมีอยู่แล้วสามารถปรับได้ทันทีนะครับตรงนี้ก็เห็นด้วยนะครับซึ่งผู้สูงอายุได้เงินเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือ สามพัน บาทก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้นะครับรับชมคลิปจบแล้วคิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ